สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาพบมาเห็นในคลิปในวันนี้นะจ๊ะ วันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาพยากรณ์ไพ่ยิปซีอีกแล้วนะคะเนาะ สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 3 วันนี้เนาะนะคะ ขอให้พระครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พี่ไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งนี้บริเวณนี้นะคะจงช่วยเปิด ดวงเปิดครูบาอาจารย์นะคะ เปิด ดวงทุกๆคนที่เข้ามาดูในวันนี้เนาะ ใครที่พลังงานตรง หรือใครที่พร้อมที่จะรับพลังงานดีๆ ที่พี่ไพ่กำลังจะบอกตอนนี้นะคะ สามารถดูต่อได้นะคะ ใครที่ไม่รับพลังงานหรือไม่ต้องการที่จะดูสามารถเลื่อนคลิปปิดคลิปได้นะคะนะคะ ฟังเพื่อเป็นวิทยาทาน ฟังเพื่อเป็น guideline ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็น random นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนเลยนะคะเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้พี่นุ้ยด้วยนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 3 วันนี้เนาะนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ภายใน 3 วันนี้ จะขอเช็คพลังงาน ในตัวบุคคลที่เข้ามาดูนะคะ มาพบมาเห็นในคลิปนี้เนาะ ขอเช็คพลังงาน 3 ใบ ได้มาแล้ว 3 ใบนะคะ ตอนนี้ได้มาแล้ว 3 ใบเนาะ พลังงานของคุณนะคะ คุณได้ 1 ถ้วยขึ้นมาเลยเนาะนะคะ ตอนนี้นะอาจมีนะคะ คุณเป็นคนที่มีน้ำใจนะ พลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นพลังงานที่หยินและหยางนะคะ หยินและหยางหมายถึง เข้มแข็งและอ่อนไหวในคนคนเดียวกันนะคะ พลังงานของคุณตอนนี้เนาะ มีการ เข้มแข็ง ในบางเวลาและบางเวลาก็มีความอ่อนไหวนะคะหวั่นไหวอ่อนไหวในความรู้สึกนะคะเนาะแต่คุณเป็นคนที่มีน้ำใจนะ คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะมอบความสุขให้กับผู้คน นะคะ และคุณก็จะได้รับข่าวดีด้วยเนาะจากญาติกัลยาณมิตรหรือคนรักนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยความรักหรือ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยนะคะเนาะคุณจะได้รับข่าวสารจากตรงนั้นนะคะ เป็นข่าวดีเนาะไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือคนทางไกลที่พลัดพรากกันหรืออยู่คนละที่หรือต้องเดินทางห่างไกลเพราะการงานนะคะ เดี๋ยวจะได้รับข่าวดี เดี๋ยวจะมีเกณฑ์ข่าวดี เดี๋ยวจะมีการอาจจะมีเกณฑ์เดินทางมาหากันได้พบเจอกันนะคะ หรือไม่งั้นก็จะได้รับข่าวดีจากคนรักจากเพื่อนร่วมงานจากกัลยาณมิตรสิ่งต่างที่เป็นข่าวดีนะคะเนาะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ดีนะคะ เป็นพลังงานหยินและหยางเนาะ คุณเป็นคนที่อยู่เป็นนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็งในบางเวลา ในช่วงเวลาที่คุณเข้มแข็งคุณก็จะไปต่อได้ แต่ในช่วงเวลาที่คุณอ่อนไหวคุณก็มักจะอยู่กับอดีตนะคะ แต่คุณสามารถ balance ได้นะ พี่หมอเชื่อว่าคุณสามารถ balance ได้นะคะ ในการใช้ชีวิตของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ดีมีน้ำใจเนาะนะคะพลังงานของคุณเนาะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะขอเปิดแบบ10ใบนะคะ พี่หมอจะขอเปิดแบบ10ใบนะ คะ10ใบเพื่อเช็คว่า3วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ภายใน3วันนี้เนาะ นะคะ3วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ นะคะ ขอเลือกไพ่10ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้มาแล้ว10ใบนะคะ ได้มาแล้ว10ใบเนาะ ภายใน3วันนี้นะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะเนาะ โอเค เราได้ไพ่มาแล้ว10ใบ ใบแรกก็ขึ้นมาเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินเลยนะ คะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าคนที่เข้ามาพบไม่เห็นมาดูในคลิปนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะใบแรกนะใครไม่อยากรับพลังงานไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าคุณจะเสียใจนะถ้าคนที่เข้ามาพบไม่เห็นแล้วนะพลังงานของคุณหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นสิ่งที่ดีนะคะใครอยากฟังอยากรับพลังงานที่ดีดูต่อได้ดูจนจบถ้าคุณดูไม่จบนะคุณจะได้ไปแค่ครึ่งเดียวแต่ถ้าคุณดูจนจบคุณจะได้ทุกอย่างที่พี่หมออ่านออกไปนะคะเนาะนะคะนะใบแรกของคุณก็ขึ้น8เหรียญแล้วอะนะคะคนที่เข้ามาพบไม่เห็นในคลิปวันนี้นะพี่หมอบอกเลยว่า8เหรียญนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน3วันคุณจะได้รับเงินนะคะคุณจะได้รับเงินคุณจะได้รับงานโดยที่คุณไม่ต้องไปวิ่งหางานตรงนั้นน่ะจะเข้ามาให้คุณทำเงินจะเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องไปวิ่งเต้นไม่ต้องไปวิ่งหาไม่ต้องไปวิ่งงานจะมีการติดต่อเข้ามาหาคุณคุณจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างหรือคุณมีความรู้ความสามารถพิเศษนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถมากกว่าคนอื่นนะเห็นไหมคนนั่งผลิตเหรียญน่ะคนนั่งผลิตเหรียญด้วยตัวเองเห็นไหมเนี่ยทำเหรียญด้วยตัวเองคือคนที่มีความสามารถมีความเก่งมีความฉลาดทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างคุณลงทุนอะไรไปคุณจะได้กำไรนะคะผลผลิตของคุณจะดีเนาะคนที่ได้8เหรียญสามารถเล่นหุ้นได้นะคะสามารถลงทุนเล่นหุ้นได้หรือใครลงทุนจะได้ผลกำไรผลผลิตที่ดีกำไรที่ดีนะคะแล้วใครที่กำลังหางานงานพิเศษเข้ามาหรือมีงานเสริมคุณจะได้งานเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องไปวิ่งหานะคะโดยที่คุณไม่ต้องไปวิ่งหาเลยนะงานจะเข้ามาหาคุณเงินจะเข้ามาหาคุณนะคะ เห็นไหมใบต่อไปดูทุกคนเห็นไหม เนี่ย ราชินีเหรียญทุกคนดูเห็นไหมอีก3วันนี่ก็เป็นพี่นุ้ยก็เปิดได้เหมือนกันนะนี่ก็เป็นพี่นุ้ยเหมือนกันพี่นุ้ยก็ขอรับพลังงานนี้ไปแบบเต็มๆเลยนะคะเนาะ เชื่อว่าคนที่เข้ามาเห็นมาพบเจอในคลิปนี้นะ3วันนี้คุณจะปังเรื่องการเงินการงานการเงินมาที่1ใครที่กำลังกู้หนี้ยืมสินหรือใครที่กำลังเดินเรื่องเกี่ยวกับธนาคารกู้เงินกู้สินทรัพย์กู้เงินเพื่อไปซื้อที่หรือกู้เงินเพื่อไปทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะได้รับการตอบรับการอนุมัตินะคะ แล้วคุณจะผ่านนะใครที่ต้องการขายที่คุณจะได้ขายคุณจะได้การติดต่อกลับมาคุณจะได้รับเงินคุณจะได้ขายใครที่ต้องการจะซื้อที่อสังหาริมทรัพย์หรือเป็นอะไรชิ้นใหญ่ๆคุณจะได้ซื้อนะคะคุณจะประสบความสำเร็จใครรอเงินคุณจะได้เงินใครรองานคุณจะได้งานนะคะเนาะจะมีคนช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินนะคะ จะมีคนช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินคุณจะได้นับเงินเห็นไหม8เหรียญน่ะกับราชินีเหรียญคุณได้รับเงินแน่นอนดูสิ3วันนี้นะคุณจะต้องมีเรื่องการเงินเข้ามาใหญ่ๆนะคะเห็นไหมเรื่องทุกข์ของคุณวิตกกังวลมาก่อนหน้านี้อาจจะมีอะไรที่มันอึดอัดใจ อาจจะมีอะไรที่มันแบบ หนี้สินหรือจะเป็นภาระสิ่งต่างหรือสุขภาพคุณ จะรอดพ้นคุณจะหายดีคุณจะคลี่คลายปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรออยู่พี่หมอเชื่อว่าคุณจะคลี่คลายไปในทางที่ดีปมปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันติดขัดอยู่นะก่อนหน้านี้นะพี่หมอเชื่อว่ามันกำลังจะคลี่คลายมันกำลังจะเปิดออกนะคะมันจะกระจ่างและมันจะมีหนทางแก้ไข คุณจะมีสิ่งต่างสิ่งดีเข้ามานะคะเนาะ นะคะสามไม้เท้านะใครที่รองานพี่หมอบอกแล้วไงใครที่รองาน คุณจะได้งานคุณจะได้เดินทางคุณจะได้มีการติดต่อสื่อสารกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือทำงานเป็นทีมเป็น work นะทำงานเป็นทีมหรือร่วมหุ้นนะคะร่วมหุ้นทำธุรกิจร่วมหุ้นหรือ ลงทุนร่วมกันกับเพื่อนนะคะหรือทำงานเป็นทีมก็ได้คุณจะประสบความสำเร็จกำไรคุณจะปังคุณทำงานอะไรคุณมักจะไม่ได้ทำอย่างเดียวถ้าคนมีกิจการเป็นของตัวเองคุณจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างคุณจะมีงานเข้ามาแบบปังๆสามไม้เท้าคุณจะได้รับงานนะคะมากกว่าหนึ่งอย่างงานจะเข้ามาเรื่อยๆนะคะเนาะเนี่ยเห็นไหมนะคะเนี่ย เห็นไหม ควีนดาบเข้ามาคิงดาบเข้ามานะคะตอนนี้นะบอกเลยว่าคุณเป็นคนแกร่งอีก3วันนี้นะคะคุณจะได้รับการตัดสินคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างการเงินจะดีการงานจะปังนะคะเนาะสามไม้เท้าขยับขยายในเรื่องการงานทำงานเป็นทีมเป็น work ได้นะคะเนาะ คุณจะ มีงานเข้ามาแบบเรื่อยๆนะคะเข้ามาแบบ อาจจะมีมากกว่าหนึ่งอย่างเนาะมีงานเข้ามีงานเสริมมาให้คุณทำด้วยเนาะถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวจะมีงานเข้ามาแบบปังๆเลยนะคะจะได้รับเงินเนาะเนี่ยการงานใหญ่เห็นไหมบอกแล้วว่าคุณจะต้องได้ทำงานเกินประมาณ3วันอ่ะภายใน3วันนะพี่หมอบอกเลยนะคะงานใหญ่ เงินเยอะนะใครที่ลงทุนไปใครที่กำลังรับงานคุณทำได้เลยคุณสามารถรับงานใหญ่ๆได้เลยคุณต้องมั่นใจในตัวเองนะคะคุณต้องมั่นใจในตัวเองถ้าคุณรับงานเยอะคุณทำธุรกิจส่วนตัวแล้วคุณทำงานคุณรับงานมาเยอะแล้วคุณกลัวว่าคุณจะทำไม่ได้คุณตัดปัญหาตรงนั้นทิ้งไปได้เลยนะเพราะว่าคุณได้คิงดาบคุณมีความหนักแน่นคุณต้องกล้าหาญต้องมีความเชื่อใจตัวเอง นะคะคุณสามารถรับงานใหญ่ได้เลยรับออเดอร์ใหญ่ๆได้เลยงานจะเข้ามาแบบปังๆแน่นอนคุณตัดสินใจได้เลยว่าคุณลงทุนไปแล้วคุณได้ผลกำไรแน่นอนคุณได้กำไรแบบเห็นน้ำเห็นเนื้อเลยนะคะคุณไม่ต้องไปกลัวว่าคุณจะทำงานตัวนี้ไม่ได้เนาะการเงินขึ้นการงานขึ้นการเงินขึ้นนะคะคุณมีดวงโดดเด่นในเรื่องการเงินการงานนะคะคุณสามารถรับงานใหญ่ๆได้10ไม้เท้าคุณสามารถทำงานใหญ่ๆได้ทำธุรกิจใหญ่ๆได้แล้วคุณไม่ต้องไประแวงไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปคิดมากวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเพราะตรงนั้นมันเป็นแค่คำวิตกกังวลของคุณที่คุณคิดขึ้นมาแต่คุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วคุณแค่ตัดปัญหาตรงนั้นทิ้งไปนะคะควีนดาบขึ้นมาคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองคุณต้องมีความเข้มแข็งคุณต้องมีความแกร่งนะคะเพราะคุณต้องเชื่อมั่นตัวเองว่าคุณทำได้และคุณก็ทำได้จริงๆนะคะคนที่รับงานเข้ามาแล้วกลัวจะทำไม่ได้คุณรับได้เลยคุณทำได้เลยนะคะงานปังเงินปังเงินดีนะคะเห็นไหมเนี่ย คุณดูเห็นไหมการงานคุณจะเข้ามาแบบรัวๆการเงินก็รัวด้วยเห็นไหมเข้ามาแบบรัวๆทุกคนคุณจะได้รับเงินรับโชครับเหรียญดวงเฮงอ่ะใครที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวคุณรับงานได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวคุณรับงานแล้วคุณผ่านไปได้ด้วยคนที่สามารถลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนนะคะลงทุนธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่คุณสามารถร่วมหุ้นได้3คนไม่เกิน3คนนะคะคุณทำได้คุณทำได้แน่นอนตรงนี้นะคะเห็นไหมห้าไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยคุณกลัวคุณกลัวคุณหวาดระแวงคุณกลัวที่จะทำไม่ได้คุณกลัวที่จะผ่านไปไม่ได้คุณกลัวที่จะ ทำไม่ทันหรือทำงานไม่ผ่านหรือมีความวิตกกังวลหลายสิ่งหลายอย่างตรงนั้นคุณตัดทิ้งไปได้เลยนะคะคุณตัดทิ้งไปได้เลยนะคะปัญหาตรงนั้นมันเป็นปัญหาที่เข้ามาทำให้คุณระหวาดระแวงเฉยๆมันมากวนจิตมากวนสมาธิของคุณมากวนความคิดความสามารถของคุณเฉยๆตรงนั้นคุณสามารถตัดทิ้งไปได้เลยนะคะใครที่รับงานใหญ่ๆนะสามารถตกปากรับคำหรือสามารถรับเซ็นสัญญาหรือสามารถที่จะทำงานร่วมหุ้นกับเพื่อนได้ทำงานหลายสิ่งหลายอย่างได้เพราะคุณมีความรู้ความสามารถคุณทำได้อยู่แล้วให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองเห็นไหมผลผลิตคนมองดูผลผลิตที่ตัวเองลงทุนไปอ่ะ7 เหรียญน่ะ Standard Line คุณจะได้พี่หมอบอกเลยนะคะคุณจะได้กับสิ่งที่คุณลงทุนมานานแล้วคุณหว่านพืชนะคะคุณก็กำลังจะมองดูผลผลิตของคุณคุณกำลังจะเก็บเกี่ยวผลผลิตของคุณนะคะได้กินแบบยาวๆได้กินแบบนานๆ7 เหรียญขึ้นมาคุณมีความรู้ความสามารถคุณคิดคำนวณดีแล้วแล้วคุณได้ผลผลิตคุณได้กำไรแบบงามๆนะตั้งแต่ใครที่เข้ามาดูกับพี่หมอนะ3วันนี้สิ่งที่คุณจะต้องเจอสิ่งที่คุณจะต้องได้รับการงานการเงินปังแน่นอนนะคะเนี่ยเห็นไหม คุณเป็นคนของประชาชนคนของประชาชนหมายถึงอะไรหมายถึงว่าคุณเป็นคนที่มีคนรู้จักมากคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถคุณเป็นคนที่มีความสุข กับทุกสิ่งทุกอย่างคุณมองโลกในแง่ดีคุณทำเพื่อครอบครัวตอนนี้พี่หมอดูแล้วคุณทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อคนรักทำเพื่อคนที่คุณรักนะคะเนาะตรงนี้แล้วคุณจะได้ด้วยคุณประสบความสำเร็จคุณได้รับเงิน การเงินปังการงานปังนะช่วงนี้นะคะการความรักครอบครัวปังนะใครที่มีความรักมีความขัดแย้งกันนะคะ3วันนี้ภายใน3วันนี้จะได้คืนดีกันได้คุยได้เคลียร์นะคะกลับมาเป็นครอบครัวกลับมาเป็นคนรักกลับมาเป็นเพื่อนกลับมาเป็นอะไรในสมมติว่าเป็นเพื่อนทะเลาะกันขัดแย้งกันในผลการงานหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะได้มีการกลับมาและเคลียร์ใจพูดกันคุยกันไปในทางที่ดีนะสำหรับคนรักที่เลิกลากันไปไม่คุยกันงอนกันเดี๋ยวจะได้กลับมาปรับความเข้าใจนะคะ คุณปังในช่วงนี้นะใครน้อมรับพลังงานที่ดี รับได้เลยนะแต่พี่หมอบอกว่าพี่หมอเป็นคนเปิดพี่หมอก็ต้องรับนะจ๊ะทุกคนก็ต้องรับนะพลังงานที่ดีใครไม่รับแล้วจะเสียใจนะจ๊ะเนาะ นะคะพี่พายอยากบอกวันนี้เนาะนะคะการเงินการงานความรักปังโชคลาภคุณจะมีนะคะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้และคุณก็ทำได้จริงๆนะคะ สามารถลงทุนได้นะร่วมหุ้นได้นะคะไม่เกิน3คุณ นะคะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วยังไงพี่หมอเชื่อว่าคุณก็ต้องทำได้และสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ของพี่หมอนะคะเนาะวันนี้พี่หมอได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมอในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ